5 ทีมนะครับเขาแดงเป็นด้านฝั่ง Power 88 ครับ Golden Cat อยู่ริมน้ำนะครับเอ็มไอที่เพิ่งออกจากโรเวอร์เรปโนเย่มากำลังจะข้ามสะพานครับ JPT ออกสะพานซ้ายเกมไอออกสะพานขวา timing พร้อมกันครับ เดียสกับทางด้านฝั่งของลิงนะครับยิงกันเสร็จแล้วนะครับเป็นด้านฝั่งเดียสน่าจะโดนเก็บไปจากทางด้านทีมลิงนั่นเองนะครับ WT ตายไปเก็บลิงมาได้1คนนะครับ ใครหายวะนะครับลิงตายไป1เนาะนะครับเพลย์โซนต่อไปอัปเดตมาใหม่ครับเข้ามาเขาแดงครับแล้วก็ตัวของ285ครับด้านล่างเขาแดงมานิดหนึ่งก็จะเป็นโซนกลางวงนั่นเองนะครับขวาบนครับเพิร์ฟมูสครับปลาท้ายกันในด้านเดอะเมดอีสปอร์ตที่ยัสนายาโพยาน่านะครับ เฟสแคนขยับจากซอสโปรโพเข้าทางด้านพื้นที่ของรูนมานะครับ ดีครับพี่บีครับสวัสดีครับคุณสุริยันครับผม ขึ้นซ้ายกันมาครับเฟสแคนครับ ฮูซันบูน่าจะเจอเฟสแคนครับผมดูจากทรงแล้วนะครับ MITH move มาบ้านใกล้ๆกับ Golden Cat เหมือนกันนะครับฮูซันวูกับเฟสแคนขยับรถเรื่อยๆอยู่นะครับ หาพื้นที่ที่น่าจะมีการปะทะครับผมเดาว่าเป็น mid น่าจะยิงกันก่อน เมียผมทับครับช่วยด้วย เดี๋ยว ใจเย็นนะอันนั้นไม่ต้องช่วยก็ได้ครับ อันนั้นช่วยตัวเองดีกว่านะผม <laughs> ยังปั่น Golden Cat ครับผม EQ ครับ EQ น้องบีมนะครับผม Echo นะครับ แล้วก็ TG3 ขยับมาเล่นบ้านครับริมน้ำครับ มีโอกาสที่วงจะลงล่างมาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับประมาณ 30% ด้านล่างนะครับเป็นเกาะของ military base แล้วเป็นพื้นที่น้ำนะครับคนไม่ได้ลงไปนะครับคนเลือกที่จะเล่นเกาะด้านบนมากกว่านั่นเองนะครับ น่าอร่อยจังพี่บีมินอยากรู้พี่กินอะไรครับ มีลาบมีเป็ดครับผมแล้วก็มีต้มจืดต้มจืดเอาไปเวฟไปรอบหนึ่งให้มันร้อน เบาได้เบารอโทม PMGC ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบครับผมเดี๋ยวค่อย skip ช่องแชทกันทีหลังนะ เดี๋ยว PMGC ได้อันนี้แน่นอนครับผม <laughs> ได้ใช้แน่นอนครับ skill ช่องแชทนะครับผม โอ้ย กลิ่นหอมแดงแม่งติดมือ เบียร์11ครับผม G9 earnny ครับตรงนี้ขับรถไปแล้วครับ earnny เบียร์ครับจะชาร์จบ้านเลยครับยังไง earnny กับ G9 จะไปไม่ไป ไม่ไปครับผมขับรถไปแต่ว่าขับกลับมาครับ RQ G9 ครับผม ยังไม่สั่งบุกครับบอกว่าเฮ้ยอย่าพึ่งมันน่าจะดึงเพื่อนกันแล้วนะครับ หรือว่าเพราะว่ามีเฟรสแคนมาจอดข้างๆครับผมเป็นไปได้ครับน่าจะได้ยินเสียงปืนจากเฟรสแคนสกิดเรียกครับ จังหวะจะไปที่บ้านของทางด้านฝั่งของ RQ ก็ชะงักไปจังหวะหนึ่งครับไปน็อกดาวน์ออเรนวูฟได้2คนนะครับเมื่อครู่นะครับทางด้านฝั่งของ rrq athena นะครับแต่ไม่ได้เข้าชาร์จไปนะครับ หมุนมุมกล้องไม่ได้โคตรจะเบื่อ หรือว่าวงต่อไปอัปเดตมาใหม่ยังไงไม่รู้เหมือนกันลิงก์ผ่านทางด้านบ้านของ Orange Wolf มาครับ G9 ครับขับรถนำหน้ามาก่อนครับ หาพื้นที่เล่นให้ครับแต่ว่าลิงก์ขับรถมาจอดต่อหน้าต่อตา G9 เหรอ จอดต่อหน้าต่อตาและ airdrop ในหมู่บ้านด้วยครับตรงนี้ G9 เล็งไปครับมันเข้าบ้านไปแล้วเรา move มาช้าไป G9 แจ้งแต่วงต่อไปบีบมาลิงก์เป็นกลางวงพอดีครับสำหรับทางด้าน play zone วงที่2ขึ้นวงที่3นะครับวงเด้งมาเป็นโซนทางด้านบริเวณบ้านซ้ายฝ่านะครับโพชิกิยังคงอยู่ในเกียร์วงนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเขาแดงครับ Power 8 ยังอยู่ใน play zone เหมือนกันครับ ทีมเกือบทั้งหมดนะครับมี Power Most นะครับ The Mid นะครับ MITS แล้วก็ทางด้านฝั่งของ Face Can ที่ยังไม่ได้เข้าวงมานะครับ Face Can ก็เกาะอยู่ขอบวงพอดีเนาะนะครับ RQ กลับมารวมกลุ่มกับเพื่อนครับเล่นที่เดิมครับเพราะว่าไปยึดบ้านที่เมื่อกี้ลิงก์จะไปอยู่ไม่ทันเลยครับจีนายน่าแจ้งว่าอยากได้บ้านนั้นครับแต่ว่าไปไม่ทันนะเจอลิงก์เข้าบ้านพอดีนะครับ มี KLG ไหมครับพี่บีครับ KLG เพิ่งแข่งที่จีนเสร็จครับผมบินกลับพรุ่งนี้ครับ KLG บินกลับ17ครับผมวันดัตบินกลับ17นะครับ เฟสแคนหรือเปล่าเมื่อกี้ขับรถอ้อมเข้าโพชิงกีไปครับผมเฟสแคนอ้อมเข้าโพครับ ไม่ได้เล่นบนเขานะครับ แข่ง PMGC ต้องเล่น ping สูงทุกทีมใช่ไหมทำไมไม่เปิดห้องเป็นยุโรปให้ได้แข่ง ชิน ping สูงๆครับผม จะดีเลยครับ <laughs> แต่ ping สูงจริงครับ ห้องที่เซิร์ฟที่เราแข่งคือเซิร์ฟยุโรปเหมือนกันครับเซิร์ฟ MEA ที่ได้ยินมานะครับแต่ว่าไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แซมเบ้ครับไปโดนซีซัดน็อกดาวน์มาครับทางด้านเพอร์เพอร์มูสเจอกับทางด้านฝั่งของออนนิกนั่นเองครับที่ด้านขวาบนของเพรโซนครับ ตัดภาพกันมาโนบีทีเจจากทางด้านฝั่งของ JPT ครับไปน็อกดาวน์บอลไซด้วยกันเนตมาตัดภาพมาที่ทางด้านเพอร์เพอร์มูสนะครับซึ่ง เหมือนจะไม่เจอใครเลยครับ เอ้ยอันนี้ผมไม่ได้เปิดไฟนี่หว่าอุตส่าห์ซื้อไฟมาใหม่ขอเปิดหน่อย หน้าสว่างรู้สึกดีและหล่อขึ้นแบบ 10% นะครับ จาสเปอร์ครับผมระเบิดปาหาทางด้านแฟรงค์ไปครับ และโดนสวนมาจากแฟรงค์ด้วย M24 เต็มหัวกันน็อกดาวน์ทางด้านจัสเปอร์ไปครับ sniper ครับออกมาง้างระเบิดระเบิดยังมาไม่ถึงเลยครับ เจอ snipe ครับผมแล้วออกมาปาแบบนอนขยับแบบนี้แฟรงค์ยิงง่ายครับแล้ว snipe M24 นี่ยิงทะลุไปเหมือนจะโดนด้วยครับแล้วมองซ้ายมาเจอทางด้านฝั่งของป๊อปรถกำลังตีลังกาพอดีครับ timing ไม่ดี M72 จากแฟรงค์สเปรย์ใส่ป๊อปไปไม่ตายผม ยังกลับถอยมาได้ครับด้านแฟรงค์ครับแล้วพีไฟเข้าไปหลังทางด้านฝั่งของสโมกันแล้วโดนทางด้านแจสเปอร์ที่เพิ่งโดนดึงขึ้นมาน็อกดาวน์ไปอีกครั้งหนึ่งครับด้วยทางด้าน M72 แล้วเปลี่ยนเป็นคูณ6ขึ้นมาอย่างเร็วครับแฟรงค์ นี่แล้วเปลี่ยนมาเคาะเคาะเคาะเอาครับ เพื่อนไม่ได้มาช่วยเลยครับทางด้านฝั่งของเจฟนี่ตกรถอยู่ข้างหลังนะครับโดยการเข้าชาร์จมาของทางด้านทีมเดอะมิดนะครับตรงนี้ทางด้านฝั่งของแฟรงค์วิ่งเข้าไประเบิดใส่สวนครับทางด้านฝั่งของเพอร์โมสนะครับ แต่ต้องบอกว่า M762 คูณ6นี่ ช่างหานกล้าเหลือเกินในการเล่นครับเคาะต่อครับ M762 คูณ6ครับจากด้านฝั่งของแฟรงค์นะครับป๊อปเติมยาขึ้นมาใหม่แล้วด้วยครับ หลังกำลังจะเข้าชาร์จมาจากทางด้านเดอะมิดอีสปอร์ตนะครับ มีเทเลรอโคบให้ใกล้ๆครับเดอะมิดอ้อมไปแล้วเป็นเขาด้านซ้ายเทเลมุมนี้มิสเตอร์โจกับทางด้านฝั่งของร็อกส์ แล้วมองมาตรงนี้เป็นทางด้านร็อกส์ก็ไปน็อกดาวน์แฟรงค์ได้เทเลยิงซ้ายมาน็อกมิสเตอร์โจครับแต่ trade ผิดคนก็ไป trade ทางด้านมิสเตอร์โจครับไม่ใช่ร็อกนะครับและเทเลวิ่งขึ้นมาเจอทางด้านล็อกกำลังปา smoke พอดีแล้วขึ้นมาสเปรย์ทีไฟ M4 มุมนี้ไปทางด้านเทเลเกือบว่าวครับผม เกือบว่าวครับแต่ได้อยู่ครับ เติมไฟเดขึ้นมาครับเทเลครับจากด้านออนิกนั่นเองนะครับ และหันมาเจอ 24 TR ขับรถมาครับเพอร์เพอร์มอสได้ข่าวว่ายิงกันอยู่ครับเข้ามาแจมทันทีครับจากทางด้านแจสเปอร์และป๊อปนะครับ ตามมาสมทบเหมือนกันครับเดอะมิดน็อกไป 2 คนก็ยังดึงกันไม่ได้ด้วยครับและสโตนเพิ่งไปน็อกทางด้านฝั่งของ TJ โนบิโนบิ TJ 2K ยิงน็อกแจสเปอร์จากในพุ่มไม้อีบิมเก็บรถเฟียสรถระเบิดตายไปครับเดอะมิดไหลกันมายังไม่มีใครดึงเพื่อนเลยนะครับ เหมือนขึ้นมาเคลียร์ทางก่อนนะผมขึ้นมาเคลียร์ที่เคลียร์ทางกันแล้วทีนี้เจอทางด้านออนนิกเข้าชาร์จมาเพราะว่าหลังเข้าชาร์จมาจากด้านฝั่งเฟอร์โมสครับสุดท้ายต้องชาร์จมาแล้วเป็นด้านล็อกเก็บทางด้านแฟงตายกันไปครับ ซีซัดเก็บเทเลไปเมื่อกี้24 TR ดันเข้ามาเจอทางด้านฝั่งของแซฟฟอร์ดรอรับด้านหน้าแล้วเป็นเฟอร์โมสครับที่ตอนแรกประทะกับทางด้านฝั่งของ ออนนิกอย่างยาวนานครับเจอมือที่3อย่างเดอะมิดเข้ามาช่วยครับและกลายเป็นว่าทางด้านฝั่งเฟอร์โมสเก็บทั้ง2ทีมออกจากเกมกันไปนะครับ วงต่อไปอัปเดตเข้าตรงกลางนะครับเข้าหาลิงก์นะครับบ้านที่เมื่อกี้จีนายเล็งไว้แล้วนะครับ แต่ว่าโดนยึดไปจากลิงก์ก่อน เดี๋ยวนะ MITS ผมไปไหน MITS เลสโตนคนเดียวเลยครับ เห็นมีคิวฟีดขึ้นมาเมื่อกี้ครับแต่ว่าไม่ทันนะคิวฟีดที่ขึ้นมา เห็นแวบๆว่าเจอ JPT ยิงนะครับสำหรับทางด้าน MITS นะครับเหลือแค่สโตนคนเดียวนะครับ Golden Cat ครับ C K Jin นะครับ GZ ขับรถมาหาที่เล่นเล่นห้องน้ำครับ C K Jin GZ ครับ พี่บีรอทุกวันครับผม พี่กอไผ่ power 8อยู่ไหมครับยังอยู่นะครับเมื่อกี้ ล่าสุดยังอยู่นะครับยังอยู่เขาแดงครับล่าสุดลงมาเรื่อยๆครับเขาแดง ก็เข้ามาตามขอบเรโซนด้านบนครับสำหรับทางด้าน power 88ครับและตรงนี้เหมือนจะโดนชาร์จมาก็ซีเคจินก็เอาเพื่อนนะตกใจนะครับผม เพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันนะครับ ห้องน้ำข้างๆเป็นโซนครับจาก MIT ครับบนเนินเขาครับริมน้ำครับ JPT ครับแล้วก็มี Orange Wolf เป็นโซนด้านล่างนะครับลิงก์ครับผมกลางวงครับด้านซ้ายบนเป็นเฟสแคนครับซ้ายสุดเป็นอาคิวน่าด้านขวาสุดเป็นโกลเด้นแคทแล้วมีวูซันวูครับอยู่ขวาบนนะครับ ด้านบนตรงกลางนะครับเป็นทางด้านฝั่งของ Power 88 KB แล้วทางด้านเฟสแคนเจอหน้ากับทางด้านฝั่งของทีม Purple Moose ครับที่ลงเขามาหลังจากเพิ่งประทะกับออนนิกแล้วก็ทางด้านเดอะมิดเซตนั่นเอง วิ่งมาครับผม ระเบิดปาไฟครับจากทางด้าน Rush 9 OP ครับผม จอหายเฉย ซัพฟอร์ดสู้ๆซัพฟอร์ดไม่รอดไปแล้วครับเอ้ยยังอยู่นี่หว่า อันนั้นมันเดอะมิดนะครับซัพฟอร์ดอยู่กับเพิ่มโมดนะครับจำผิดขอโทษ ตัวนี้เป็น power 88ครับ เหมือนจะยิงขึ้นไปข้างหลังทางด้านฝั่งของ Purple Moose นะครับซึ่ง Purple Moose เนี่ยกำลังยิงกับ Fresh Can อยู่นะครับ อ้อมหลังไปยิงนั่นเองครับ Power 88 ครับ Purple Moose นะครับผมด้านป๊อปยังเข้า play zone ไม่ได้นะครับแล้ววงนี้เป็นวงที่ 5กำลังจะขึ้นวง 6 นะครับแจสเปอร์ดึงซีซัดขึ้นมาป๊อปน็อกต่อหน้าต่อตานะครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับเรียกทางด้านซัพฟอร์ดไปดึงขึ้นมาหน่อยครับ smoke ช่วยไปครับทางด้านฝั่งของเฟสแคนก็ไม่ได้เข้าชาร์จมาครับรัชนายก็เอิญครับจากด้านทีมเฟสนะครับไปโดน play zone น็อกเหมือนกันด้านหน้าวงครับเรียกรัดนายบอกรัดนายดึงกูหน่อยดึงกูหน่อยเอิญบอกรัดนาย ดึงกูหน่อยนะครับทันหรือเปล่าแต่ว่าเอ็มอาร์ไฟก็ไปโดนลากได้เป็นคอครับมา เข้าวงไปก่อนครับเอ็มอาร์ไฟนะครับเหมือนจะไปหาที่เล่นให้ครับไป scout ให้ทีมนั่นเองนะครับ และลัชนายดึงทางด้านฝั่งของเอิญอยู่กับเฟสแคนตรงนี้ทางด้านแจสเปอร์วิ่งมาครับไม่รู้ว่าควันลูกไหนครับ ทางด้านฝั่งของน้องบีมครับโกลเด้นแคทไปโดนทางด้าน 2K ก็จากทางด้าน ซีเคจินครับน็อกดาวน์ไปแล้วซีเคจิน 2K น็อกดาวน์ทีจี3เพลโซนต่อไปวงมาครับทางด้านเอิญครับเติมยาเสร็จพอดีแล้วตอนนี้พีไฟเข้าควันกันไปเอิญโดนยิงน็อกจากด้านแจสเปอร์ครับไหลตามมาและทางด้านฝั่งรัตนายปู smoke ขึ้นมาอีกครั้งและแจสเปอร์ขโมยรถครับตรงนี้ศึกขโมยรถครับแล้วเป็นด้านฝั่งรัชนายก็ยิงใส่ซัพพอร์ตน็อกดาวน์ได้แจสเปอร์พยายามจะหนีกันรัตนายยิงใส่ทางด้านฝั่งแจสเปอร์ไปอีกคนนึงครับคนหิวรถนะครับผมอยากได้รถเหลือเกินนะครับรัตนายนอนออบครับนอนแอบ ก่อนครับ reload ขึ้นมาแล้วมองขวาไปมันเห็นทางด้านป๊อปครับผมป๊อปวิ่งออกมาวนทางด้านขวาแล้วลุกขึ้นมาทางด้านฝั่งรัตนายไม่ไหวแล้วยิงใส่ป๊อปไปป๊อปเก็บทางด้านรัชนายไปได้แต่ว่าวงบีบตามหลังมาครับเลือดไม่มีด้วยครับด้านหน้ามีด้านทีมลิงรอดักครับ ลิงเจอ power 88ขับรถทิมเข้ามาบ้านเดียวเหมือนกันครับตรงนี้เขาออกจากหมู่บ้านมาเล่นหลังเนินเขาครับแล้วในบ้านครับโดนทิมไปจาก power 88 KBS แล้วด้วยครับ RQ เกมนี้ยังไม่ได้ไฟกับใครก็อยู่ทางด้านโซนซ้ายสุดของแผนที่กัน TG3 ระเบิดเก็บด้าน 2K ไปครับทางด้านฝั่งของทีม Secret Jin ครับผม โดนชาร์จบ้านโดย Golden Cat ครับเมื่อกี้เห็น Golden Cat 2K เนี่ยน็อกทางด้านฝั่งของ2K เนี่ยน็อก Golden Cat ไปได้2คนนะครับ แต่สุดท้ายเหมือนเขาจะ regroup กับกันมาได้ใหม่นะครับผมมี3คนเหมือนเดิมนะครับกลับมามี3คนก็ไม่ได้มี3คนเหมือนเดิมกลับมามี3คนนะครับ PMGC แข่งออนไลน์ครับจะมีภาคไทยไหมมีภาคไทยแน่นอนครับผมแต่ผมไม่ได้ภาคครับเป็นน่าจะเป็นพี่ดิวพี่เฟรมนะครับพี่วูพี่อาร์ตเหมือนเดิมนะครับ คิดว่านะครับ แต่ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านะอาจจะมีพี่ดิวพี่เฟรมแน่ๆแล้วนะครับแต่พี่วูพี่อาร์ตไม่แน่นะครับ ระเบิดครับชเวฟครับขึ้นด้านบนบ้านไปครับ และที่23จากวันนี้แคทไปน็อกดาวน์รอยครับจากทางด้าน SCS นะครับ ตรงนี้ชเวฟเอ็กง้างระเบิดมาเตรียมยิงด้านบนเตรียมมาด้านบน EQ ไปเก็บทางด้านฝั่งของรอยจาก SCS ไปแล้วนะครับ ด้านขวาเพรโซนของบูซันบูปะทะกันอยู่กับโกลเด้นแคทนะครับแล้วตรงนี้ระเบิดปาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งจากชเวเบกครับแล้วยังไม่ขึ้นข้างบนครับชเวเบกยังไงดีไปไม่ไปด้านบนบ้านก็โดนยึดไปจากทางด้านฝั่งของทีม Power 8ครับแต่ว่าอยู่กัน2คนครับกอไผ่กับทางด้านฝั่งของกิววี่ครับผม แล้วทำไมภาพผมหายแล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะครับเหลือเชื่อนะครับต้องบีบไประเบิดน็อกดาวน์ทางด้านไอเกตจากบูซันบูไปครับ เมื่อกี้เราก็ดูภาพตรงนี้อยู่นี่นะ เหลือเชื่อนะครับผมดึงภาพออกแล้วหายนะครับ ซาสึเกะครับเก็บไอเกตไปครับเมื่อกี้มาพิมพ์บอกว่าชื่อซาสึเกะนะจ๊ะนะครับเบียร์เซไปเก็บซีแซดเพอร์โมสครับ RQ เกมนี้ไม่ได้ปะทะกับใครเยอะครับ ออกจากโพมายืนอยู่โซนซ้ายครับแล้วคนนี้เข้าวงโซนขวากันมาซะส่วนใหญ่ครับน้องบีมจากโกลเด้นแคทเพิ่งไปน็อกดาวน์คำดีจากบูซันบูครับ น้องบีมก็ยิงจะไปยิงซ้ำครับผม ออกไปจะไปยิงซ้ำกันเหมือนจะโดนทางด้านขวายิงมาก็เดาว่าเป็น power ยิงกดใส่มาแล้วดูดีวีครับจาก RQ เนี่ยไปน็อกดาวน์ JPT ครับโนบิทีเจนเนี่ยนะครับ น้องบีมครับ นี่เพิ่งเอา DP 28น็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของSCPT ไปอีกคนหนึ่งครับสำหรับทางด้านทีม JPT นะครับ JP ตอนนี้น็อกดาวน์ไป2คนครับเบียร์ขับรถเข้ามามุมนี้ครับจะทิมครับ ขอทิมหน่อยครับผมมองมาเบียร์เก็บโนบีทีเจไปก็ JPT อยู่บ้านยาวทางด้านขวาของเขาครับ3คนยังไม่ขึ้นมาชูเวเบเก็บทางด้านกอไผ่แล้วเป็นทางด้าน power 8ก็โดนชูเวเบเก็บ double kill ไปครับ MITS เนี่ยยังอยู่ครับโซนครับห้องน้ำของเขาครับยังเนียนอยู่ครับผม ยังเนียนอยู่โซนครับเติมเฟรดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ โตนบอกยังอยู่ได้ครับซาสึเกะครับตกรถขาหักกันไปแล้วน้องบีมจากวันแคทไปน็อกดาวน์เก็บทางด้านฝั่งของคำดีคำดีออกจากเกมไป JPTX น็อกดาวน์ earnny ได้ครับ EX ครับผม EX ยิงค้ำให้กันในบ้านครับส่งเพื่อนชาร์จมาจากเซสนะครับแล้วก็ซาสึเกะระเบิดจากเบียร์ น็อกดาวน์ทางด้านฝั่งของเซสไปครับเหลือแค่คนเดียวคือ EX นะครับที่ไม่ได้ตามมาซาสึเกะไม่ได้เล่นนะครับลงรถละขาหักไปกันแล้วที23 headshot ทางด้าน G9 ไปก็คนนี้แค่ที23ก็ยิงจากด้านขวาชเวฟครับชเวฟ X จากทางด้านฝั่งของลิงนะครับอ้อมมาข้างหลังนะครับเก็บ TG3 และ EQ น็อกดาวน์ไป2คนระเบิดปาไปแล้ววิ่งเข้าชาร์จมาคูณ3ทางด้านสกายิงใส่ทางด้านน้องบีมไปน้องบีมแอบหลังบักกี้แล้วไม่รอดกับน้องบีมครับ เป็นทางด้านฝั่งของลิงก์นะครับผมเก็บทางด้านฝั่งของน้องบีมไปนะครับอิ่มๆนะครับ เหลือกัน4ทีมสุดท้ายนะครับผม4ทีมท้ายครับ JPT EX นะครับ ด้านหน้าเขาเป็น rrq athena นะครับรับแบบสุดครับเบียร์11ใช้ AUG ครับ A3 รอรับครับ EX ต้องวิ่งขอบไปโซนคูณ3 AUG เห็นปืนขยับโผล่หน้ามา EX เติมยาอยู่นั่นเองครับรู้ว่าออกไม่ได้ครับเบียร์บอกว่าออกมาเถอะนะครับออกมามอบซะนะครับผม ยังไงก็รอดยากครับผม JPTEX นะครับน่าจะไม่รอดนะครับผมเรียบร้อยไปครับตาย play zone เรียบร้อยแล้วครับ เหลืออยู่อีก3ทีมด้วยกันนะครับ RRQ Athena ครับลิงและสโตนจาก mid ครับที่เนียนอยู่นั่นเองนะครับ ที่ไปดูไบเพราะว่าจีนอยู่ไกลเกินไปก็เลยไปแข่งที่ดูไบครับ จะได้ปิงน้อยลงครับผม ที่ทราบข่าวมานะครับสโตนครับผมง้างระเบิดมาครับสโตนเมื่อกี้น่าจะโดนยิงมาจาก RRQ หรือเปล่าเหมือนกระสุนมาจากซ้ายนะครับ ไม่แจ้ในเหมือนกันแต่ระเบิดจากสโตนปาใส่เอ็มจากทางด้านทีมลิงก์ไปครับ ลดระเบิดเรียบร้อยแต่ไม่โดนคนสโตนระเบิดย้ำไปไม่โดนเหมือนกันนะ G9 ดับ D2V ไปปาดด้านบนครับผม D2V น็อกดาวน์เลยเป็นคอมาอิมยิงสวนใส่น็อกดาวน์ D2V คืนไปครับ แลกกันไปอย่างละ1น็อกครับผมแต่ว่า D2V น่าจะโดนดึงขึ้นมาได้ก็มีเบียร์อยู่ใกล้ๆครับแต่ว่าเลเวนคอร์ครับผม อยู่ไกลเกินไปครับไม่น่ารอดฮะ แล้ววงต่อไปบีบไปหา RQ ที่หน้าด้วยครับขึ้นเนินเขาไปครับ play zone วงบีบนี้อิมตัดสินใจครับชาร์จซ้ายดีกว่าเคลียร์สโตนครับผม จะเอาสโตนออกจากเกมให้ได้ระเบิดปาใส่จากสโตนเข้ามาหาอิมหายไปครึ่งหลอดโชเมะยังนอนอยู่ที่เดิมครับ อุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวครับสเปรย์มาครับสโตนแล้วเป็น G9 เก็บเรนคอร์จากเกมกันไปสโตนเกือบตายก็ เอ็มก็ต้องนอนแอบเติมยาเรนคอร์โดนด้าน G9 ยิงซ้ำไปแล้วนะครับ ลิงเหลือแค่2คนนะครับสโตนครับผมสโตนยังเล่นอยู่ในควันก็ออกมาตรงนี้เหมือนจะเห็นแล้วเจออิมนอนยิงสวนใส่ครับอิมไม่มีเลือดแต่สโตนออกมาสเปรย์ไม่โดนครับสโตนโดนชุดเดียวจากอิมสวนเข้าหน้าครับ ตัวแตกครับผมเอ็นลิงเหลือ2คนครับชเวฟเอ็กเริ่ม set up smoke ครับแล้วก็ระเบิดนะครับผม ใช้ในการเข้า play zone ครับมี AWM ครับส่วนทางด้านชเวฟเอ็กครับต้องหนึ่งหัวครับผม AWM จากชเวฟแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ยิง earnny เก็บอิมไปแล้วก็ชเวฟครับผมไม่แน่ใจใครยิงก็มองไม่ทันครับแต่ว่า